สวัสดีค่ะทุกคน ใครมีบ้านไม้เก่าๆเหมือนของเราบ้าง ของเราบ้านตัวนี้อายุน่าจะอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าปีแล้วนะ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำการรีโนเวทบ้านค่ะ จริงๆอ่ะเราอยากจะรีโนเวทห้องเพื่ออยากจะได้ห้องสวยๆเหมือนที่โรงแรมเนาะ แต่ว่าเราไม่มีเงินจ้างช่างไง เราก็เลยต้องทำเอง ทุกคนดูความเก่าของน้องนะ บอกเลยว่าเก่ามากๆ เก่ามากๆถึงขั้นที่แบบว่าฝ้าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็อะไรนะหลุดออกมาแล้วนะ อ่า ก่อนอื่นเลยเราก็ทำการย้ายของก่อนทำการย้ายของก่อนค่ะ คือของห้องนี้คือมีแต่ของที่แบบว่าเราไว้เก็บของนะ แต่เราจะรีโนเวทห้องนี้เป็นห้องนอน เรามาดูกันนะว่าเราจะรีโนเวทกันได้ยังไง ก่อนอื่นเลยต้องยกของออกจากห้องค่ะ บอกเลยว่าเออเอาเรื่องอยู่นะ หนักอยู่นะ <laughs> งานเยอะมากๆเลยนะที่ต้องทำวันนี้ ยกของออกจากห้องเพื่อให้ห้องมันโล่งๆ เราจะได้ทำการได้สะดวกเนาะ อ่า บอกเลยค่ะว่าแป๊บเดียวนะ เราก็จะยกออกจากห้องหมดแล้ว งานคือแบบมีให้ทำทั้งวันเลยนะวันนี้ อ่า ลากเข้าไปเอยต่างๆนานานะ ต้องยกตู้ออก ต้องยกทีวีทุกอย่างออกหมดเลย เพราะว่าแต่ก่อนห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของเนาะ และแล้วเราก็เก็บของเรียบร้อยค่ะ บอกเลยว่าตอนนี้ได้ห้องโล่งๆแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะทำยังไงต่อไปเนาะ
มาต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงคิวที่เราต้องมาจัดการฝ้าของเราแล้วค่ะ บอกเลยว่าน้องสภาพคือเก่า
ปัญหา
มากๆเลยค่ะ คือว่าน้องแกะออกมาไม่ได้ แกะออกมาก็คือเละค่ะ เราก็เลยต้องใช้ไม้ทำให้มันเละๆแบบนี้ไปเลย แล้วเราค่อยเก็บอีกทีหนึ่งเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่างานงอกมาก ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราให้ช่างไฟมาต่อไฟให้เราเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเรื่องไฟนี่เราไม่มีความรู้เลย เราต้องอาศัยช่างแล้วจริงๆรอบนี้ ถ้าเราต้องการไฟซ่อนเราก็ต้องซ่อนสายไฟไว้ข้างในก่อนนะคะ อ่ะต่อมาเลยจ้า ตัวนี้เลยเราก็มาติดแผ่นสมาร์ทบอร์ดบอกเลยนะคะว่าทุกคนที่มาทำเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์เลยนะ เราเพิ่งจะทำเป็นครั้งแรก บอกเลยว่าลองผิดลองถูกจริงๆ เพราะว่าเราไม่ได้จ้างช่าง เราเป็นช่างเอง อ่ายังดีมากๆเลยที่มีน้องๆมาช่วย
ถ้าไม่มีน้องๆมาช่วยนะ โอ๊ยผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันคงจะทำไม่ได้แน่ๆเลย เพราะว่ามันยิ่งใหญ่หนักหนาเหลือเกินกว่าจะมีห้องนอนดีๆสักห้อง
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาตอบกันคลิปหน้านะจ๊ะ บอกเลยว่ารอดูรอดู
เรามาต่อกันเลยค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ใช่ช่างเนาะ เราก็เลยต้องค่อยๆทำไป แล้วก็เรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เพราะว่าด้วยความที่ไม้มันเป็นไม้ แล้วทีเนี้ยเราจะเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาวาง คือบางทีอะระดับมันไม่เท่ากันอะ เราก็ต้องแบบ เออใช้ความอดทนมากๆเลยอะ ต้องตัดต้องอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วค่อยถึงจะเอามาประกบได้เนาะ บอกเลยค่ะว่าขั้นตอนนี้นะยากสุดๆเลยนะ เพราะบางทีมันไม่เข้าล็อก เราก็ต้องตัดให้มันเข้าล็อกนะทุกคน บอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายเลย แต่ว่ามันไม่ได้เกินความสามารถของเรานะ ทำจนมืดเลยค่ะ ทำจนมืดเลย ต่อไปนะจ๊ะ เราโปะด้วยกาวเลยจ้า ทาตัวนี้นะจ๊ะ ปิดพวกช่องต่างๆเลยจ้ะ ขั้นตอนนี้นะ ขณะที่แม่กำลังตั้งใจจ้ะลูกชายก็มากวนเลยจ้ะแม่ต้องการสมาธิหนักอย่างหนักเลยนะ แต่ลูกชายคือต้องมาให้เราโอนะ แต่ไม่เป็นไรเล่นกับเขาแป๊บนึงก่อนก็ได้ ทุกคนเราโปกกาวหมดแล้วจ้าโปกปูนหมดแล้วนะ แล้วก็ทาสีไปแล้วครึ่งหนึ่งจ้า ทุกคนเรามาดูตอนต่อไปนะ ว่าน้องจะหน้าตาเป็นยังไง
ในที่สุดคลิปนี้ก็มาถึงค่ะ คลิปนี้คือยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาติดไฟกันอ่าตื่นเต้นมากๆเลย เราสั่งไฟมาจากใน TikTok นะทุกคน เราไปดูรีวิวมาเขาบอกว่าตัวเนี้ยใช้ดี ช่างบอกว่าให้เราอ่ะใช้เป็นไฟดาวไลท์แล้วก็ไฟซาลาเปานะ เราก็เลยไปกดสั่งซื้อมานะจ๊ะ ได้ชุดนี้มาเลยบอกเลยว่าราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทค่ะอ่าทั้งหมดนี่เดี๋ยวแม่ใหม่จะลงตะกร้าไว้ให้นะ เดี๋ยวไปดูนะ ราคาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวบอกในท้ายคลิปแล้วกันเนาะอ่างานสวยๆมากๆอ่าแต่เราก็ต้องไปดูก่อนนะว่าช่างจะติดตั้งออกมาเป็นยังไง เพราะว่าตัวนี้เราแบบไม่เคยอ่าบ้านเราไม่เคยติดเลยนะบอกเลยให้อ่าแต่เราจะเห็นแต่ในโรงแรมไงแล้วในเมื่อเราต้องการที่จะได้ห้องเหมือนโรงแรมใช่ไหมเราก็เลยต้องติดไฟดาวไลท์ด้วย แล้วก็ไฟใหญ่ๆตรงกลาง เรามีความฝันแบบนี้เราก็เลยสั่งซื้อมาเลยจ้าและแล้วช่างก็ติดเสร็จแล้วค่ะบอกเลยว่าสวยเหมือนโรงแรมเลยจ้า หลอดไฟคือไม่ถึงหลักพันน่ะเออ และได้ดีขนาดนี้คือที่สำคัญคือเขามีรีโมทให้ด้วย ปรับเปลี่ยนสีปิดไฟเปิดไฟได้หมดเลยจ้า ไฟตัวนี้คือแบบบอกเลยว่าดีงามมาก ในที่สุดเราก็ได้ห้องนอนสวยๆแบบนี้แล้วค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีงบนะคะอ่านอนฟูกไปก่อนนะ ยังไม่มีเตียงนะจ๊ะ เอาแบบเท่าที่มีก่อนจ้า ขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ